ดีค่ะพี่ๆเพื่อนๆ มาชมดอกไม้บรรยากาศสวยๆกันนะคะทุกคน โอ้โหดอกไม้สวยมากเลยค่ะ แอดชอบ แอดชอบนะคะ สวยมาก ว้าว บรรยากาศ สุดยอดเลยค่ะพี่ๆเพื่อนๆ สุดยอดเลยค่ะ นี่นะคะ ไปทางไหนก็ สวยงามไปหมดเลยค่ะ นี่นะคะ นี่เป็นน้ำนะคะทุกคน นี่ค่ะ เป็นน้ำนะคะ ดูค่ะทุกคน สวยไม่มีที่ติเลยนะคะ สวยมากแล้วเขาบอกว่าอาหารอร่อยด้วย น้องสาวพามานะคะ ดูค่ะ โอ้ สวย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  Don't touch นะคะ นี่เขาบอกไว้ Don't touch นะคะ สวยงาม อันนี้เขาทำน้ำตกจำลองสวยมาก กุหลาบก็สวย ไอ้ยกุหลาบ พูดผิดนะคะ ขอโทษค่ะกล้วยไม้ค่ะกล้วยไม้ สวยงามมาก สวยงามนะคะ